ดูดวงชาวราศีเมถุน แสงส่องมาให้รวย พลังอำนาจบารมีวาสนาเทวดาดลบันดาลให้แก่ท่าน ท่านจะรวยรวยรวยส่องแสงพลังนะครับอันยิ่งใหญ่ส่งมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับชาวราศีที่มีอำนาจอย่างเช่นชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาถือดาบตั้งขึ้นประหัตประหารหลบหลีกแก้ไข ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาส่งผล อำนาจบารมีวาสนาริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี การประดิษฐ์ประดอยทำให้ท่านประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังได้รับซึ่งโชคลาภเงินทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลอำนวยโชคให้แก่ท่าน ท่านจะได้รับข่าวสารที่มีอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านเมื่อตกตำแหน่งบุญเมื่อไหร่เป็นเรื่อง ตกตำแหน่งบุญเมื่อไหร่รวยแน่ นะครับจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ได้ความแช่มชื่นได้ความสุขสนุกสนาน นะครับผมอัศวินถือดาบประหัตประหารปีศาจหมู่มารนะครับผมแสงพลังแห่งเทวดามอบให้แก่ท่านก็แปลว่าท่านเป็นผู้มีบุญมาเกิดชาวราศีเมถุน มีจิตใจที่อ่อนโยนไม่พร้อมที่จะปะทะไม่ได้กลัวนะแต่ว่าไม่อยากจะปะทะกับใคร มันเสียเวลามันไม่ใช่เรื่อง นับดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะพัฒนากล้าที่จะก้าวกระโดด ดวงชะตาวันหนึ่งท่านจะได้ตกตำแหน่งฮึกเหิมมีอำนาจได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาจิตใจที่อ่อนโยนจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตแช่มชื่นราบรื่นยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาและท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ปรับปรุงแต่ว่าเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับอะไรกันนักกันหนาที่ข้าพเจ้าจะต้องเจอ ครับผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะได้มีการจัดแจงตามแบบแผนและได้เปลี่ยนแปลงพัฒนาอันยิ่งใหญ่ ครับศัตรูหมู่มารได้แก้ไขได้ปรับปรุงได้มีอำนาจ ครับผม ได้เจรจาได้ต่อรองได้ปรับปรุงได้พูดคุยท่านจะได้ค้นพบ ค้นเจอได้ปรับปรุงแก้ไขในอำนาจบารมีวาสนา ครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ครับศัตรูหมู่มารเริ่มที่จะยอมสิโรราบ แต่ท่านต้องเอาผ้าคลุมมาปิดเอาไว้อย่าให้เขารู้ว่าท่านอยู่ที่ไหน ก็เรียกว่าดวงชะตาล่องหนอย่าให้ใครรู้อย่าให้เจ้ากรรมนายเวรรู้ เดี๋ยวเขารู้แล้วเราจะลำบากในเมื่อเทวดาอำนวยโชคให้ท่านก็อย่านะครับปฏิเสธ ครับการปฏิเสธอาจชีวิตให้ท่านตกต่ำย่ำแย่ท่านเอาไหมเพราะฉะนั้นท่านอย่าปฏิเสธเลยท่านเอาความร่ำรวยไปแสงสว่างตกตำแหน่ง The World นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจะร่ำรวยสุขสันต์หรรษาแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีทุ่งข้าวเหลืองอลามนะครับตกตำแหน่งอัศวินถือเหรียญถือถ้วยมานะครับมุ่งตรงไปข้างหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับส่องแสงมาถึงตัวท่านแล้วท่านจะกลัวอะไร ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไข ปรับ ศัตรูหมู่มารนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาสัตว์เลี้ยงของท่านจะอำนวยชัยอำนวยโชคให้ท่านอย่าคิดว่าสัตว์เลี้ยงไม่สามารถสื่อถึงเรื่องราวและรับเรื่องราวต่างๆเพราะว่าสัตว์นั้นถูกระบุเอาไว้ให้สื่อสารกับเรื่องราวต่างๆเช่นสุนัข สามารถมองเห็นผี แมวนะครับสามารถสื่อกับเรื่องราวและรับเรื่องราวต่างๆได้ เพราะฉะนั้นท่านอยู่กับมันต้องมีเมตตา อบอ้อมอารีแต่ว่าเขาก็จะคอยช่วยทางด้านเรื่องลี้ลับให้แก่ท่าน ครับสุนัขแต่ละพันธุ์แต่ละต่างก็ต่างปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาของเขา ครับผมโชคลาภของชาวราศีเมถุนก็เป็นเช่นเดียวกันครับถ้าเปรียบให้ท่านฟังก็คือแสงส่องมาให้รวย ครับลองสังเกตโชคชะตาของท่านให้ดี ครับผมสังเกตให้ดีครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ เรื่องราวพวกนี้อาจจะทำให้ท่านตึงเครียดก็ได้แต่ท่านเข้าใจหลักแห่งความจริงเป็นจริงเทวดาก็จะให้ท่านรวยขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะได้มองเห็นได้ค้นพบได้พูดคุยได้ปรับปรุงแก้ไขมีดปักตรงกลางใจ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน การริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีในวัยกลางคนบอกได้เลยว่ามองการไกลถึงอนาคตท่านจะได้ปรับปรุง ครับผมการชิงไหวชิงพริบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาเมื่อแสงส่องลงมารวยนะครับต้องดูด้วยนะฮะว่าท่านมีแสงส่องลงมาหรือเปล่าบางคนบอกว่าแสงนั่นคืออะไรแสงคือดวงบุญกุศลวาสนาของท่านครับเทวดาเขาจะมีกายทิพย์ เพราะฉะนั้นแสงส่องลงมาท่านก็ต้องดูให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นจะอำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่านหรือเปล่า มนจันทราตกตำแหน่งนะครับเอเมอรัลความร้อนแรง ความร้อนแรงตื่นเต้นเย้ายวนเย้าใจจะส่งผลโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิดนะครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ขอทำนายว่าโชคชะตาของท่านจะมีใครบางคนเข้ามาสนับสนุนหรือว่าแอบชอบหลงรักหลงไหลในตัวท่านจะเอาดีโดยที่เข้าไปทางครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานนะครับผมแต่เขาแอบตกหลุมรักคุณหวังผลประโยชน์กับตัวท่านก็ได้ นะครับคุณควรที่จะต้องยอมรับหรือว่ายืนหยัดต่อสู้ ประหารคนที่คิดไม่ดีหลบหลีกคนอิจฉาให้ร้าย ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาก็แปลว่าเลือกให้ดีนะครับ เลือกให้ดีนะครับคู่รักคู่เทวดา สุขสมดังใจหมายนะครับผมบางคนบุญกุศลร่วมกันมาเหมือนติดขัด จึงแคล้วคลาดนะครับหรือว่าเจอเรื่องราวต่างๆที่หลุดลอยกันไป ครับผมมันจะเป็นไปได้ด้วยดีมันก็เป็นไปได้ด้วยยากเหลือเกิน ข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งอื่นสิ่งใดแต่ว่ามันก็บังคับให้ข้าพเจ้าได้เจอกับบุคคลท่านนี้ มีดดาบล้อมรอบเจอปัญหาต่างๆเข้ามาจนแก่จนเฒ่าแล้วเนี่ยยังไม่ได้ความประสบความสำเร็จความร่ำรวยเลยเพราะอะไร เพราะว่าเทวดานะครับจะช่วยท่านแต่ท่านไม่รับเอง ชาวราศีเมถุนเป็นแบบนี้ นะครับเทวดาจะช่วยแต่ไม่รับ นะครับผมจะรับยังไงก็อธิษฐานจิตข้าพเจ้าขอจะตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอเป็นคนดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ดวงข้าพเจ้าดวงชะตาข้าพเจ้าเปิดมีหวย ถูกหวยรวยหุ้นประสบความสำเร็จครับผมเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเลขเสี่ยงนำโชค ไม่รับก็ไม่ได้อีกครับผมโชคลาภก็ไม่เอาก็ไม่ได้ครับก็เทวดาท่านเมตตาให้แล้วครับผมคนจะรวยมันก็ต้องมากับโชคลาภทั้งนั้นน่ะจะมาทางด้านไหนล่ะ เงินมันคนหล่นมาจากฟ้าแต่ก็เป็นไม่ได้ไม่แน่นอน การลื่นเริงสังสรรค์การแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Super Thanks ครับสนับสนุนทางช่องได้ครับสวัสดีครับ